เริ่มต้นวันนี้เราจะนั่ง Kyoto Subway กัน ทาดานเดี๋ยวเรามาเติม IC card กันนะคะ เริ่มแรก ภาษาอังกฤษก่อนเนาะ Insert your card นี่ เติม 2,000 เยน ก็ใส่เข้าไป หนึ่งและ โอ้ย เขาถามว่าเอา receipt ไหมก็ ขี้เกียจ รับ receipt แน่แล้วก็บัตรก็ออกมาแหละเรียบร้อย ทาดา32กับ33โอ้รถมาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้คนเยอะเป็นพายุก็น่าจะเพราะอย่างนี้นะ ที่นั่งก็เต็มหมดเลยนะเหลือแต่ที่ยืน เราก็พยายามจะเดินเข้าไปลึกๆนะเพราะว่ารถก็ยังไม่ได้ออกเร็วๆนี้ ไปดูว่าจะพอมีที่ไหมนะ เราเดินมาถึงขบวนเลข5แล้ว เริ่มจะเห็นว่ามีที่ว่างเล็กๆน้อยๆนะ เป็นทิศทางที่ดี แต่เราจะไปให้ไกลกว่านี้อีก คนส่วนใหญ่ถ้าจะเดิน Arashiyama เนี่ยมาทาง JR ก็สามารถลงสถานีซากะ Arashiyama ได้เลยแต่เราจะไปขึ้น Romantic Train นะคะซึ่งน็อตอาจจะขึ้นจากสถานีสุดนู่นเข้ามาข้างในเพราะฉะนั้นน็อตก็เลยจะนั่งลงสถานีอูฮาโมริค่ะเอ๊ะ อูมาโฮริเอ๊ะนั่นแหละ <laughs> มีป้ายด้วยนะว่าถ้าอยากจะไปรถไฟ Romantic Train จะต้องไปอย่างไร มีเขียนให้นะ มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ออกไปจากตรงนี้ ลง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  โอเค ไป เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากอย่างนั้นนะ เอาจริงก็มีคนเดินตามทางอยู่เยอะนะคะ ไม่เหงา มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของแถวนี้เลย เราเจอทางตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย หนึ่งกระ <laughs> เขามีขายมันเผานะคะมันหนาวๆเนาะกินมันเผามันก็อุ่นๆอุ่นๆดีเดินแป๊บเราก็มาถึงสถานีโทโรโกะของคาเมโอกะนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงเลย มีคน เดินมาทางเดียวกันตลอด น็อตลองมาเดินเล่นตรงนี้ก่อนนะ เรามีเวลาประมาณ 40 นาทีเลยอะ <laughs> มาถึงก่อนแบบก่อนมากๆนะ <laughs> คำที่เราอยากเห็น restroom คือหน้าหนาวอะปวดฉี่บ่อยมาก ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะ เฮ้ยเท่อะ อยากถ่ายรูปแบบนี้แต่ไม่มีใครถ่ายให้ ก็มีโซนอาหารต่างๆ นี่อาหารที่เขามีขายนะ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่สถานีกัน คาเมโอกะโทโรโก station นี่รุนนี้เจอทุกที่เลยนะ เกียวโต edition เนี่ยน็อต F ไปแล้วนะ อยากลอง <laughs> เราซื้อ magnet ไปฝากที่บ้าน นี่เป็นรถไฟ แล้วก็อันเนี้ยมันสวยมาก มันเท่มาก มันเท่ตรงที่มันเป็นไม้ไผ่ด้วยอ่ะ เขาก็มีแผนที่ให้เล็งไว้ก่อนนะ น็อตจองมานะคะ เป็นคันที่2 16 4 <laughs> ก็จองที่นั่งริมหน้าต่างไม่ทันแบบ มันเร็วมาก มันเต็มเร็วมากๆจริง
信号待ちだって like it 胸の高鳴り traffic ずっとイメージしてた君との love story はきっとこれから始めよ君こそがシンデレラ一緒に歌おうぜララ君がいればそう毎日 special day 初めてばかりで慣れない日々だって楽しんでいけるから You're my first love You're my first love.
You're my first love. Yeah, かっこつけて先生から回っちゃうけどそうさ恋のせいさ君の前では I'm so cool.
波の上で cruising 雪の中へ diving めくるめく for season Close to me.
溢れそうな my heart 君との love romance はきっとこれから始めよ君こそがシンデレラ一緒に歌おうぜララ君が映る景色は colorful 見つけた背中に声をかけるのがドキドキするくらい You're my first love. You're my first love.
เขาจะตรวจตั๋วนะคะ หลังจากที่เราขาลงแล้วเนาะนี่เราก็จะต้องขึ้นไปที่ gate นะ โอ้ยบันไดคนแน่นเลย ต้องโชว์ QR code ด้วยนะคะ ถ้ามีของกงของกินดักเราอยู่นะ ร้านนี้เป็นร้านแกงโมจิ แล้วก็มีร้านขายของฝากดักอีกรอบนึง นี่ไง น็อตเลือกเลี้ยวมาทางนี้เพราะเดี๋ยวเราจะไปดูสองวัดกันที่น่าจะมีความงามของใบไม้เปลี่ยนสีได้ มารอบนี้เราไม่ได้มาเน้นป่าไผ่นะคะ เพราะว่ามาใบไม้เปลี่ยนสีก็ต้องมาดูใบไม้เปลี่ยนสีสิ เอาจริงๆเนาะเคยมาแล้วนะคะ <laughs> แล้วคนมันก็เยอะแน่นด้วยนะ ยิ่งตอนนี้ 11 โมงนะคะระหว่างทางเดินมันก็จะเบียดถ่ายรูปยังไงก็ต้องติดคน วิธีที่จะไม่ติดก็คือต้องมาเช้าๆเลย จากตรงนี้นะคะน็อตกำลังจะเดินไปวัด Jojakkoji แล้วก็วัด Nisonin วัด Jojakkoji ありがとうございます。น็อตก็จะหยุดที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าขึ้นไม่ไหวแล้ว ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็คงเห็นวิวที่สวยขึ้น อารมณ์เหมือนตอนที่เราไปเกาะสมุยแล้วแบบเขาต้องขึ้นไปถึงระดับสูงสุดแล้วนะขึ้นได้แค่ระดับต้นๆนะ ได้แค่นี้แหละ มีปัญหาเรื่องบันได ขึ้นได้แค่นี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว ความสูงสูงสุดที่น็อตขึ้นมาไหวนะคะ เพื่อป้องกันการแออัดเขาก็จะให้ทางขึ้นทางลงแยกกันนะคะ เราก็จะเดินกันไปที่ exit ขายเครื่องรางชัวร์ๆเลยทรงนี้ ออกมาแล้วค่ะ มุมนี้คือใบไม้แดงมากๆเลย แล้วเราก็เดินวนออกมาเจอทางเข้านั่นเอง
어느 날 for a long time 이 순간도 희미한 점이 될지 몰라.
So keep it up, 더 담아둬. Our smile, our dance, 오늘의 모든 걸.
두 눈에 점점 쌓이는 our moment.
맘속 깊숙이 잘 간직하는 거야, oh yeah. 시간도 여길 절대 찾지 못하도록.
이 수많은 밤이 오가고 모든 게 다 변해간다 해도 지금 우린 이대로 늘 그대로 웃
웃고 있죠.
또 언젠가 떠오른 날에 같이 와 꺼내기로 해. 그 시간들이 무색하도록 늘 이대로.
เจอแล้วข้างหน้าเราก็คือวัด Nisonin ค่าเข้านะคะ คนละ 500 เยนสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ เหรียญ500ทั้งหมดแหละ ก็ต้องใช้แบงค์พันเราละ One yes ありがとうございますทางเข้าวัดคือมีทั้งสีส้ม สีเขียว ข้างซ้ายเป็นสีเหลือง ข้างขวาเป็นสีแดง ตรงกลางเป็นสีเขียว ข้างบนเป็นสีฟ้า เฮ้ย เป็น combination ที่ดีนะ เราต้องถอดรองเท้าขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องเอารองเท้าตัวเองนะคะ ใส่ในถุงนี้ นี่ ก็ถุงก็เอากลับบ้านไปได้เลยนะ เป็นพื้นไม้นะคะ ตอนนี้เย็นเท้ามากๆเลย มีเครื่องรางนะคะ เหมือนเป็นการเดินรอบวัดอะ ก็ดีนะ เอาพื้นเย็นไปนิดหนึ่งตอนเนี้ย <laughs> ก็เป็นพื้นไม้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ยังเย็นแต่เมื่อกี้เย็นกว่า เราเจอพระน้อยๆ ว่าหลายองค์เลย พระน้อยๆแต่ละองค์นะคะ เขาถือของไม่เหมือนกันด้วย ส่วนนี้ก็สามารถนั่งชิลๆได้นะคะ ไม้นี่มันอุ่นนะทุกคน โชคดีละ <laughs> นั่งพักแป๊บนึงนะ แล้วก็คือถุงเท้าที่ใส่มา มันไม่ใช่ถุงเท้าฮีเทคอะไร แต่มันก็อุ่นนะตอนอยู่ในรองเท้าอะแต่คือพอถอดแล้วเดินปุ๊บ มันไม่อุ่นแล้ว มันหนาว ได้โอกาสนั่งพัก ทางเข้าทางออกเป็นทางเดียวกัน ทางออกก็จะเดินตรงนี้เลยนะคะ ข้างๆมีแบบคาเฟ่เล็กๆด้วย เราจะเดินกลับไปนะคะ โซนหลักของ Arashiyama กัน ไปหาข้าวเที่ยงกิน ตอนนี้จะเป็นข้าวบ่ายแหละ จะบ่ายโมงละ แล้วเราก็เดินวนมาเจอป่าไผ่แล้วก็จะเดินเลียบด้านนอกของป่าไผ่นะคะ เราเริ่มเห็นแบบหมู่มวลประชาชนจำนวนมาก นี่ก็เป็นทางเข้าทางออกป่าไผ่แน่นอน เรามานั่งต่อแถวค่ะ นี่ค่ะ จุดที่ให้นั่งรอนะคะ ต้องคิวอัพกันหมด น็อตตั้งใจว่าเดี๋ยวจะกินอันนี้นะคะ beef วากิวยากินิกุ rice box นะคะ แล้วก็โทฟู เพราะว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเต้าหู้นะคะ จริงมีอีกหลากหลายเมนูมากๆ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ส่วนใหญ่ก็คือ rice box นี่แหละ ร้านค่อนข้างใหญ่เลยนะ ถึงว่า flow เร็วดีนะ มาได้เวลาเปิดแล้วนะคะทาดาน วากิวยากินิกุของเรา นี่ มากับไข่ดิบอีกแล้ว แล้วก็เต้าหู้ค่ะ นี่โห burn มาเลยนะ เขาบอกว่าให้เต้าหู้ให้กินกับอันนี้ ซอสนี้ ดึงดึงดึง แล้วก็วาซาบิให้กินเฉพาะกับเนื้อเท่านั้น อร่อยมาก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา receipt อันนี้นะ ไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ นี่ จ่ายบัตรเครดิตได้เลิศมาก คนเยอะมากๆ ก็คือแทบจะเดินลงมาบนถนนกันเลยอะไม่ใช่แทบอะเดินลงมาบนถนนเลย
純粋に中身を見るその瞳、ありのままでいい、いつでも Lean on me。自分を大事にすること忘れないで。
君の言葉はから性格もキャラクターも違うのになぜだか僕ら馬が合うよね。一日の終わり君がいれば幸せになれる。何度でも絶対間違えない。何度でも絶対君を選ぶ。永遠に続くページ僕らのメモリー。遠回りでもいい Our melody 奏でるシンフォニー。何度でも絶対諦めない。何度でも絶対君と出会う。教えてもっと同じ昨日歌一緒に歌おう。
ตอนนี้เรากำลังเดินไปสถานีซากะ Arashiyama นะคะ เพื่อจะนั่งรถไฟ JR กลับสถานีเกียวโต ตัวสถานีค่อนข้างห่างจากโซนหลักของ Arashiyama มากเลยนะ ถึงแล้ว วิใบแปะก๊วยคือหล่นเยอะมาก
運命に感謝このぬくもりがこの時が僕を強くする。何度でも絶対諦めない。何度でも絶対君と出会う。このままずっと同じ昨日歌一緒に歌おう。繰り返し何度でも。
ก็คืออยู่ตรงสถานีชิโจคาราซุมะนะคะ อุ้ยมันค่อยๆขยับแล้ว ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว มีคิวข้างในอีกเพียบ ไม่ใช่แค่ตรงนี้
행복은 늘 가까워지. Whenever you call 힘든 날이면 난 너를 찾아가. 넌 나를 찾아와.
Time we spend this time together 항상 같은 자리 지켜준 고마워 넌 그게 너라서 You know it's true. 더 크게 웃어. Laugh it up, laugh it up. 네 고민들은 구석에다 던져놔. 웃고 떠들어대 우리 LOL. 지친 마음속에 너를 꺼내어. 오늘을 즐겨. 다른 생각은 마. 웃을 때가 누구보다 빛나. 저 마디 위로보다 이 순간 더 크게 smile.
Ooh, 언제나 night and day. 'Cause we belong together. 지금처럼 forever.
함께면 웃음이 멎질 않지. 코드가 맞아 딱 조금 지친 날에도 괜찮아. 한 걸음 쉬어가. 더 크게 웃어. Laugh it up, laugh it up.
고민들은 구석에다 던져놔. 웃고 떠들어대 우린 LOL. 지친 마음속에 너를 꺼내어 오늘을 즐겨. 다른 생각은 마. 웃을 때가 누구보다 빛나. 저 머리 위로보다 이 순간.